สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดาด้าจะพามาเที่ยวน้ำพุร้อนที่ลับค่ะ ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่ชื่อว่าน้ำพุร้อนบ้านหนองครกนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ยังคงความเป็นธรรมชาติเอาไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าที่นี่ยังไม่ได้ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเต็มรูปแบบนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะเปิดแล้วล่ะค่ะ สามารถพกไข่แล้วก็นำไข่มาต้มได้ด้วยนะคะ ทุกคนดีมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ เวลาที่ใครมาที่เนี่ยเขายังไม่เก็บค่าเข้านะ แล้วแต่จะบริจาคได้เลย บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ตอนที่ดาด้าไปนะ ไปประมาณแปดโมงเช้า ก็คือเป็นบ่อธรรมชาตินะคะ ทุกคน ฟีลดีมากเหมือนหลุดไปอีกโลกนึงเลยค่ะ แล้วที่อำเภอพร้าวนะคะ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ แค่ประมาณ เก้าสิบ กว่ากิโลเมตร ขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ทางดี อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำพุร้อน เขาก็จะมีแยกเป็นบ่อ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  แล้วก็มีบ่อเย็นบ่อร้อนนะคะ เวลาที่ดาเอาเท้าไปแช่น้ำร้อนนะคะ รู้สึกเหมือนได้รีสตาร์ทร่างกาย แต่ว่าทุกคนก็สามารถเอาตัวไปแช่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ออนเซ็นที่ดาไปต้มมานะคะ ทุกคนฟินมาก ถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวธรรมชาติ อำเภอพร้าวยินดีต้อนรับนะคะ